สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารอโรคยาเภสัช และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา ติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หอมจังได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ หอมจังเฮอร์เบิล หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท หอมจังเฮอร์เบิล ดอท คอม
อาบน้ำให้เขาอย่าง
ให้แล้วครับปู่ครับ
ท่านมาธุระ
เชิญแล้วครับ
ฮะ
รับน้ำน้ำรับแล้ว
ไม่ใช่ท่านมาธุระอะไร
อ๋อพอดีที่ว่าที่ว่าฟ้องครับ
ที่นัด ที่หลวงปู่นัดผมวันนี้ผมมาแสดงความจริงใจครับผม
ที่ที่ที่ว่าหลวงปู่ฟ้องว่าหมิ่นประมาทนะ
คดีข้อหาอะไร
คดี ข้อหาหมิ่นประมาทครับ อันนั้น
เรื่องของ เจ้าคณะตำบล